สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ลูฟี่ Boxing นะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ผมได้มามือ 2 ไม่มีกล่องนะครับ อันนี้มีอยู่ 4 ชิ้นนะครับ หัวเขาถอดได้อย่างนี้นะ นี่ผมประกอบมาแล้วผมจะใส่ ก็มาดูหน้าตาของลูฟี่ Afro ต่อยมวยเห็นไหมครับนี่ <laughs> ตัวนี้ก็น่ารักอีกแบบนึงครับ รายละเอียดนะครับ ดูหน้ามีความจริงจังทรงผม Afro นะครับ เหมือนนักมวยว่างั้นเถอะนักมวยแบบผิวสีเขาจะต่อยเก่งนะครับ ตาปั๊มด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ละเอียดน่ารักดีครับ ตัวนี้ไม่แพงด้วย ส่วนเสานะครับ เสาเขาจะเขียนไว้ว่านี่ครับ 21A นะ 21A แล้วก็ฐานครับนี่ครับลิงก์กันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ